จบงานอ่าจบงานแล้วครับ อ่า ฮอนด้านะครับ C เจ็ดสิบ นะครับ แปลงจากอ่าหน้าทองขาวเปลี่ยนเป็นคอย ซี ดี ไอ ครับ อันนี้ต้องยกเครดิตให้อ่า ช่างโล่นะครับ ช่างโล่อะไหล่ยนต์นะครับ หรือพ่อโล่นะครับหนองคายนะฮะ ที่ชี้แนะอ่า ชี้แนะนะครับ อันนี้นะครับจาก ซี ดี ไอ นะครับ C เจ็ดสิบ แปลงเป็นทองขาวนะ
แปลงจากทองขาวเป็น ซี ดี ไอ
อ่าเปลี่ยนจากทองขาวนะครับ เป็น ซี ดี ไอ คอย ซี ดี ไอ นะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากอ่า ไล่มา เมื่อวานวันหนึ่งนะครับ วันนี้อีกวันหนึ่งครับสองวันพอดีนะครับ ก็เลยโทรปรึกษานะ ช่างโล่อะไหล่ยนต์นะครับ หรืออ่าจานโล่นะฮะ เรียบร้อยครับ เครื่องเดินนิ่มๆครับเงียบๆไม่มีสะดุดนะครับ ก็ก่อนนี้จบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะอ่าพ่อโล่นะครับ หรือช่างโล่นะอะไหล่ยนต์นะครับหนองคายนะครับ บ้านหัวหาดนะครับ อ่าที่ให้คำปรึกษานะครับ